เซ็กนกครับ เตรียมตัวออกเดินทางครับวันนี้ครับห้าโมงครึ่งครับ ปลายทางก็จะเป็นศรีสะเกษครับ ตัวนี้ อายุประมาณแปดเดือนครับ ตัวนี้ ลงออกป่าสองครั้งครับกำลังลิ่น ถ่ายขนอยู่ด้วยครับเพื่อน หน้าตาประมาณนี้แหละครับ
วันนี้ ห้าโมงครึ่งครับ ขึ้นรถตัวนี้ วัยนี่แปดเดือนครับ ถ่ายขนอยู่ครับตัวนี้ ออกไปเดี๋ยวขนสุดเดี๋ยวก็ได้ลิ่นเลยครับ ลงดินสองครั้งแล้วครับ เด็กน้อยวัยแปดเดือนนก พร้อมฝึกครับ คลิปสดคลิปสด รอ
เตรียมตัวเดินทางได้ครับผมขึ้นรถครับปลายทางศรีสะเกษรอรับได้เลยครับผม